ทำไม
ทำไมถึงไปเข้าเฝ้าพระสังฆราช เข้าเฝ้าพระสังฆราชได้นั้นจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง แต่งงานกันแล้วหรอ
แต่งงานแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เปิดคลิปอย่างสำรวมนะเพราะว่าเราจะมีการพูดถึงการเข้าเฝ้าพระสังฆราชกันนะคะ
ใช่
ก็อันดับแรกขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Lingering Channel นะคะ กับพี่โอมและก็วาวนะคะสำหรับวันนี้จะมาไขข้อข้องใจเนาะสำหรับคนที่รู้จักเราแล้วก็เห็นใน
อืม
IG แล้วก็ Facebook ส่วนตัวของเรานะคะ ว่าเราได้มีการลงรูปที่เกี่ยวกับการไปเข้าเฝ้าพระสังฆราช
ใช่แล้ว
นะตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะตั้งแต่
ปลายปีที่แล้ว
เดือนตุลานะวันที่ 14 ตุลานะคะ
ครับ
ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงกัน แต่จริงๆแล้วอ่ะเราวางแผนว่าแบบอยากจะเข้าเฝ้าพระองค์ท่านในต้นปีนี้เนาะ
อืม
เราก็เลยไปทำเรื่องไว้ตั้งแต่เดือนตุลา
ใช่ ก่อนอีก
ปีที่แล้ว
จริงๆอะก่อนตุลาอีก
ลองก่อนประมาณนั้นปะ
สิงหากันยาอะไรแหละก็ที่คุณแฟนเขาไปดูแลให้ก่อนเขาต้องประสานให้ก่อนเป็นเดือน
เราก็ไม่ได้ตั้งใจเลยว่าแบบเฮ้ยเราจะได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าเร็วขนาดนั้นเนาะ
อืม พอคิดว่ากะว่าหลายเดือนอาจจะครึ่งปีอะไรเงี้ย
จริงๆใช่ต้องขอบคุณคุณแตนมากๆเลยนะที่เป็นธุระให้เราถ้าคุณแตนมีโอกาสได้ดูนะคะต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เพื่อนของพ่อพี่โอมนะคะที่จัดการทุกอย่างให้อีกท่านที่ลืมไม่ได้
ใช่ เดี๋ยวประสานงานคุณแตงให้อีกทีแนะนำคุณแตงให้
ใช่แล้วก็ยังมีอีกค่ะก็คือเจ้าคุณราชนะที่เอ็นดู
ครับ อ๋อใช่ ครับ
ให้เราแล้วก็ครอบครัว
ครับ
<laughs> ได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าองค์พระสังฆราชนะคะ
ครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเล่าคร่าวๆแล้วกันว่าเข้าไปได้ยังไงบรรยากาศเป็นยังไงบ้างแล้วก็ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ
ต้องทำอะไรอะไรยังไง
อย่างที่เราเกริ่นไปแล้วเนาะว่าเราจะต้องเข้าไปกราบเจ้าคุณราชด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปกันตั้งแต่แบบตอนเช้าเลยเนาะพี่โอมเนาะ
โอ้เช้ามาก
แล้วก็ไปกราบเจ้าคุณราชในตอนที่ท่านฉันเช้าพอดีแล้วมันก็เป็นบรรยากาศที่แบบไม่เคยคิดว่าจะเป็นแบบนี้คือท่านก็ชวนเรากินข้าว
ใช่ ข้าวก้นบะ
ข้าวก้นบาตรของเจ้าคุณราชแล้วท่านก็แบบ ใจดีเนาะ
อืม
ท่านว่าเนี่ยเอาอาหารเยอะแยะเลยไปกินเลยแล้วเราก็ยืนกินกันตรงนั้นเลยคือแบบสนุกอ่ะพอท่านฉันเสร็จนะคะแล้วก็เข้าไปกราบแล้วก็ไปพูดคุยสักพักหนึ่งเนาะ
หน้ากุฏิ อืม
แล้วก็เข้าโบสถ์กันเพราะว่าเจ้าคุณราชให้เราเอาพวงมาลัยที
ถวาย่ท่าน
เราไปถวายเนี่ย ไปวางในโบสถ์
อืม
ไปถวายพระประธานเริ่มเข้าถึงกระบวนการการจะเข้าเฝ้าองค์พระสังฆราชแหละเราก็ต้องเข้าไปในอีกโซนหนึ่งที่จะมีเหมือนเป็นป้อม
อืม โซนพระตำหนัก
ใช่จะมีเป็นป้อมที่แบบให้แลกบัตรให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก่อนที่จะเข้าไป
โซนพระตำหนัก ใช่ใช่ ตอนนี้จะเข้า
แล้วก็จะมีห้องรับรองที่ทุกคนที่จะมาเข้าเฝ้าภายในวันนั้นต้องนั่งรอที่นั่นซึ่งวันนั้นก็มีอะไรนะ
ใช่
อธิบดีกรม
สักกลม
สักกรมหนึ่งที่แบบเพิ่งมารับตำแหน่งเนาะเขาก็มาเข้าเฝ้ากับเราเหมือนกันแล้วก็มีคู่แต่งงานเนาะ
ใช่ อืมคู่แต่งงานคู่บ่าวสาว
คู่หนึ่ง ใช่คู่บ่าวสาว
อีกคู่หนึ่ง คู่หรือสองคู่นะคู่เดียวปะสองมีก่อนหน้าเราแล้วมีหลังเราใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่สำหรับคนที่อยากจะถวายปัจจัยก็สามารถถวายได้แต่ว่าองค์พระสังฆราชท่านจะไม่จับเงินเลยทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีซองมาให้แล้วก็จะมีใบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม ใบอนุโมทนามั้ง
ใช่ที่จะแนบไปกับพานนะคะแต่ว่าตัวซองเนี่ยเราจะต้องให้กับเจ้าหน้าที่ไว้ก็จะเรียกขึ้นไปเป็นคิวๆนะคะแล้วก็ตอนที่เราขึ้นไปเข้าเฝ้าท่านก็คือ
ถ้าจำไม่ผิด
ท่านแบบเมตตามากเลยแล้วก็มีแบบเหมือนแบบ
ตาสุดๆอืม
ตัดกับเราแบบอย่างเป็นกันเองอะแล้วก็แบบตลกด้วยอะก็คือเราต้องใส่ผ้าถุงยาวเพื่อความสำรวมเนาะ
ใช่ใช่ อืม
แล้วเราก็ด้วยความที่แบบ
ต้องคลานด้วย
ต้องสำรวมมากเราก็คลานเดินเข่ากุจุกุจุกุจุเข้าไปอ่ะพระองค์ท่านก็ตรัสว่า
ใช่ต้องสำรวมมาก
โอ้โหเดินเข้ามาเลยเนี่ยผ้าถุงสวยๆจะเอามาเป็นผ้าถูพื้นหมดแล้วเนี่ย
กวาด กวาดถูพื้นหมดแล้ว
จะมาเป็นผ้าถูกุฏิหมดแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่เราก็ไม่กล้าลุกขึ้นอยู่ดีเราก็แบบเดินเขาก็จะ
แล้วก็ไม่กล้าอยู่ดี
ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
พระองค์ท่านก็แบบวันนั้นก็คุยเยอะเหมือนกันเนาะด้วยความที่พ่อของพี่โอมเคยบวชที่นี่
คุยเยอะ ใช่
แล้วตอนที่บวชอ่ะ
เป็นพัก
องค์พระสังฆราชเป็น
ถ้าไม่ทำให้เป็นพักคู่สวดพ่อ
ในสมัยนั้นนะที่ยังไม่ได้เป็นพระสังฆราชนะ
ในสมัยนั้น ใช่
ก็เลยมีเรื่องได้คุยกันเยอะเหมือนกัน
ใช่
หลังจากนั้นเราก็ถวายดอกไม้ธูปเทียนตามปกตินะคะ แล้วก็มีการถ่ายรูปกันนิดนึงปกติแล้วจะมีการถ่ายรูปแบบ
รูปหมู่หน้ากระดาน
รูปหมู่หน้ากระดานแต่ว่าในครั้งนั้นก็คือ
ช่วงโควิด
ด้วยสถานการณ์โควิดเนาะต้องใส่หน้ากากแล้วก็ถ่ายรูปได้แค่นั้นจริงๆที่เราได้รูปมา
อืม ใช่
ค่ะซึ่งรูปก็จะเป็น
ตอนเข้าเฝ้าก็ใส่หน้ากากตลอดไม่เปิดหน้ากากใดๆอืม
ใช่ใส่หน้ากากตลอด รูปก็จะเป็นรูปจากสำนักพระราชวังใช่แล้วก็สำนักพระราชวังก็จะมี
สำนักพระราชวัง
QR code ให้เราสแกนแบบ
ให้สแกน ถึงวันเวลาที่ถูกต้องที่เราคิวเราก็จะอัดมา
อัปเดตว่า รูปเราอยู่ไหนนะแล้วก็ไปเซฟรูปจากตรงนั้นได้
ใช่จะรู้จากในนั้น
สำหรับการเข้าเฝ้าองค์พระสังฆราชจริงๆบุคคลทั่วไปก็สามารถเข้าได้เนาะพี่โอ
เราก็คนทั่วไป
และ ใช่สำหรับ
เราก็คนทั่วไป
แค่เข้าไปทำเรื่องแต่ว่าก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงสามารถเข้าไปที่วัดราชบพิตรนะคะเข้าไปได้เลยแล้วก็ลองไปสอบถามที่วัดดูก็จะมี
อืม หน้า พระตำหนัก
ใช่ก็จะมีป้อมแล้วก็จะมีคนคอยบริการข้อมูลอะไร
ที่ป้อมดู อืม
เต็มที่อยู่แล้วค่ะนอกจากนั้นก็สิ่งที่จะต้องเตรียมมีอะไรบ้าง
อืม
ก็เป็นเบสิกของการเข้าวัดเนาะดอกไม้ธูปเทียนครั้งนี้เราใช้ธูปเทียนแพ
อืม
แล้วก็มีพวงมาลัยสำหรับถวายเจ้าคุณราช
อืม
ค่ะก็เป็น
พวงอะไรดอกพุธเนาะอืม
แล้วก็ส่วนพวงมาลัยที่ถวายองค์พระสังฆราชอันนี้พี่อมเขาเลือกเองพี่อมเขาอยากได้มะลิทั้งพวงนะคะแล้วก็เลยทำเป็นมาลัยข้อพระกรเป็นมะลิทั้งพวงสวยงามมากก็ต้องขอบคุณการแลนด์เฮาส์นะคะที่ดูแลเรื่องดอกไม้ให้เราสวยมากๆเลยแล้วก็ถูกใจมากนอกจากนั้นแล้วนะคะก็การแต่งกายก็คือสำคัญมากต้องแต่งกายสำรวม
อืม แต่งชุดสุภาพ
ใช่ผู้หญิงก็คือต้องแบบควรที่จะปิดคอแขนยาวได้ก็จะดีเป็นผ้าถุงยาวก็จะดีกางเกงก็อาจจะไม่เหมาะ
ไม่เหมาะเหมือนจะไม่ได้ด้วยมั้งไม่แน่ใจ
สำหรับ เหมือนจะไม่ได้ด้วยสำหรับผู้ชายก็ต้องแขนยาว
ชุดสุภาพแขนยาว
ก็ต้องใส่ถุงเท้าด้วย
อืมคือถ้าข้าราชการใส่ชุดข้าราชการได้ก็น่าจะดีกว่า
ได้ เพราะฉะนั้นวันนั้นเราก็เลย จัดเป็นชุดไทยเลยเพราะว่าถ้าชุดที่สำรวมส่วนใหญ่ก็อย่างที่เห็นคนก็จะใส่แบบชุดไทยจิตรลดาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งวันนั้นเราใส่เป็นชุดไทยจากร้านอามิตานะคะต้องขอบคุณพี่บัตรอีกแล้ว
อมิตา โอ้โห
<laughs> ขอบคุณหลายคนว่าขอบคุณพี่บัตรจริงๆที่แบบดูแลเป็นอย่างดีวันนั้นเนาะ
ดีมาก ดีมากสอนวิธีการด้วยซ้ำไป
ใช่เพราะว่าพี่บัตร
มีประสบการณ์เยอะมาก
เข้าเฝ้าบ่อยเข้าเฝ้าบ่อยสำหรับชุดผู้ชายนะคะสูทก็เป็น
ของสุดคิ้ว
ใช่สูทคิวนะคะซึ่งเราตัดที่สาขาอะไรนะ
สยามสแควร์วัน
สแควร์วันใช่ค่ะต้องขอบคุณสุดคิวด้วยนะคะดูแลเป็นอย่างดีนะคะคือคลิปนี้อยากเป็นคลิปที่แบบพูดคร่าวๆแล้วกันเนาะอยากจะสำรวมนิดนึงเนาะ
ขอบคุณนะครับ อืม
เราก็เลยแบบใช่จริงๆมันมี
แต่มันมี detail อีกเยอะ
detail มากเอาไว้สัปดาห์หน้าเดี๋ยววาจะเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูแล้วก็วาจะเล่า detail ในการสั่งดอกไม้การเตรียมของการแต่งหน้าเตรียมตัวว่าเราเตรียมตัวยังไงบ้างทำอะไรบ้างวันนั้นโหบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันนะคะก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะคร่าวๆมีเท่านี้แหละแต่มีอีกอย่างหนึ่งคำถามสุดท้ายของเรา
อืม อืม
ก็
ซึ่งตัวใหญ่
<laughs> คือมีคน ก็ตั้งข้อสังเกตแหละว่าแบบ
อืม
ไปเข้าเฝ้าพระสังฆราชทำไมแต่งชุดไทยจัดเต็มขนาดนั้นมีพานธูปเทียนแพคืออะไร เธอ จะแต่งงานกันหรอหรือว่าเธอแต่งงานกันไปแล้วหรอ คำตอบก็คือไม่ใช่ คือยังไม่ได้แต่งงานกันแต่ว่าก็ใช่
<laughs> ที่จะแต่งงานกัน
แต่ก็ อ่ะก็ ใช่ งั้นก็ถือโอกาสนี้
อืม
ประกาศอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันค่ะว่า เราสองคนกำลังจะแต่งงานกันนะคะ ซึ่งอย่างที่เราบอกไปเนาะว่าเราตั้งใจจะเข้าเฝ้าในปีนี้ แต่ว่าบังเอิญว่าเราได้เข้าเฝ้าเร็วขึ้นไปหน่อยก็เลยทำให้หลายๆคนก็ตกใจเหมือนกัน
อืม
เราเองเราก็ตกใจเหมือนกัน ก็จริงๆแล้วการเข้าเฝ้าก็เป็นในวาระของการแต่งงานนั่นแหละแต่ว่าบังเอิญว่าพิธีของเราไม่มีพิธีรดน้ำสัง
อืม
เราก็เลยไม่ได้ขอพระราชทานน้ำสังนะคะ ก็เป็นเพียงแค่การเข้าไปกราบ
อืม
ท่านเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตคู่ต่อไปเฉยๆ
ใช่
ค่ะ เขินด้วย
เขินตามนั้นแหละ
ใช่ก็ตามนั้นแหละทุกคน โอเค ถ้างั้นวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เดี๋ยว วีคหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าดีเทลให้ฟัง สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สำรวมนิดนึงกราบ กราบ กราบ
ครบสามแล้ว เกินแล้วเนี่ย
<laughs> บ๊ายบายค่ะ